สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ใครที่มีผิวหน้าหมองคล้ำผิวหน้าไม่ขาวกระจ่างใสและใครที่เป็นฝ้ากระและจุดด่างดำอยากมีผิวขาวเนียนอมชมพูต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นมะเขือเทศสำหรับมะเขือเทศเขาจะมีวิตามินซีที่ค่อนข้างสูงและเขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาและจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ด้วยค่ะสำหรับมะเขือเทศเราจะใช้แค่ครึ่งลูกเท่านั้นนะคะหั่นแล้วก็เตรียมปั่นเลยค่ะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะสำหรับโยเกิร์ตเราจะใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะโยเกิร์ตจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มและชุ่มชื้นขึ้นทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำมะนาวนะคะสำหรับน้ำมะนาวเขาจะมีกรด AHA จะช่วยเรื่องการผลัดเซลล์ผิวเราทำให้ขาวกระจ่างใสขึ้นและยังจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ด้วยค่ะสำหรับน้ำมะนาวนะคะใครแพ้น้ำมะนาวไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่ถ้าใครที่จะใส่สามารถใช้ได้ประมาณ1ช้อนชาค่ะสำหรับใครที่แพ้น้ำมะนาวสามารถใช้เป็นวิตามินซีเข้มข้นก็ได้นะคะหรือใครที่จะไม่ใส่น้ำมะนาวก็ได้ค่ะเดี๋ยวเรานำไปปั่นกันเลยค่ะเราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถหากระปุกมาเก็บไว้ได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้ถ้าใช้ไม่หมดก็เก็บไว้ในตู้เย็นไว้ใช้วันต่อไปได้เลยค่ะส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็น baby oil นะคะสามารถใช้เป็น baby oil หรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือน้ำมันอัลมอนด์ก็ได้นะคะเพราะว่า baby oil จะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้นจะช่วยเรื่องการเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราด้วยค่ะ baby oil จะใช้1ช้อนชาค่ะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะสำหรับสูตรนี้นอกจากจะทำให้ผิวเราขาวเนียนกระจ่างใสแล้วจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นสูตรนี้ถ้าไม่ใส่น้ำมะนาวสามารถทำได้ทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้ค่ะ
สำหรับสูตรนี้นะคะหาเวลาว่างมามาร์กได้เลยค่ะล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะจะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบเนียนและนุ่มมากๆเลยนะคะและที่สำคัญนะคะจะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบขาวกระจ่างใสและอมชมพูด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะสามารถมาร์กทิ้งไว้ประมาณสัก 10-15 นาทีก็ได้นะคะและสามารถทำทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้ค่ะสำหรับใครที่ไม่ใช้น้ำมะนาวนะคะสามารถทำทุกวันได้เลยค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ